ก็จะทำไก่รวนน้ำปลาจ้ะ นี่เครื่อง ปลาลงกระทะเลยนี่สามเกลือป้า ก็จะใส่กระทะเลย ใส่น้ำมันสองช้อน ผัดกระเทียม สามเกลือ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะไก่เรามันอยู่แล้วไก่เขามีไอ้นี่มีมีมัน กระเทียมเหลืองแล้วใส่ไก่จ้ะ หนักไหมเนี่ย ถ้าใช้สะโพกบนไก่นะ โพกบนไก่โลนึง ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้ะ ใส่จะได้รสชาติ กลมกล่อมไม่จืด น้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาวช้อนนึง ผงปรุงรสจ้ะ ก็ติดช้อน เดี๋ยวป้าขอใส่น้ำ ล้างครกหน่อย น้ำล้างครกลงไปหน่อย น้ำไก่ออกจ้ะ ป้าเหยาะน้ำก้นครกไปนิดเดียว ไม่ถึงทัพพีเลย เอาน้ำไก่เขาออกแล้วไก่เขาน้ำเยอะอยู่แล้วไง ต้องใช้สะโพกไก่อะสะโพกบน เวลาเราทำแล้วเนื้อเขาจะนุ่มๆ จะไม่แข็งกระด้าง เพราะเขามีมันแทรกเยอะเนาะ หอมมากเลย ป้าแอบชิมไปแล้ว อร่อย แช่ซะ กระดูกไก่ยังสุกซะหน่อย ป้าไม่ได้เลาะกระดูกป้าเอาทั้งกระดูกเลย ต้องการความหวานของกระดูกก็เลยไม่ได้เลาะกระดูกออก พอดีแหละเผื่อไก่เราจะได้ที่ก็ น้ำก็แห้งพอดี ไก่ยังไม่สุกเลย ถ้าใครต้องการให้สีเข้มก็ หยอดซีอิ๊วดำลงไปนะ แต่ป้าเอาแบบโบราณเลยสีแบบโบราณเลย คนโบราณเขาคั่วเนาะ เขารวนอะ รวนไก่อะ เขาจะไม่ใส่อะไรเลยธรรมชาติของสีของเขาเลย ป้าก็เลย นี่เนาะ ธรรมชาติของสีของเขาเลย ไม่ได้เติม ไม่ได้แต่งสี เพราะว่าป้าจะเอาประมาณนี้แหละเอาน้ำไปคลุกข้าวเพราะน้ำอร่อย ไปคลุกข้าว เดี๋ยวป้าจะตักจัดจานแล้วนะ เสร็จแล้วจ้าไก่รวนน้ำปลาป้าพาทำเสร็จแล้วอร่อยนะเห็นง่ายๆแต่อร่อยนะกินข้าวต้มข้าวสวยได้หมดกินเล่นก็ได้กับแก้มก็ได้ ถ้าถูกใจคลิปนี้หรือชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะขอบใจนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า